ธรรมะกับความทุกข์ เรียนรู้วิธีรับมือเมื่อเจอกับปัญหา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาสนทนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนต้องพบเจอ นั่นคือความทุกข์ และจะเรียนรู้วิธีรับมือกับมันอย่างเข้าใจด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะนำพาเราไปสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริง หนึ่ง หลักธรรมพื้นฐาน เข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ พระพุทธศาสนาสอนว่า ความทุกข์เป็นสภาวะธรรมดาที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตอื่นๆ ล้วนต้องประสบกับความทุกข์ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป หลักธรรมสำคัญที่เราจะนำมาใช้ในการทำความเข้าใจ และรับมือกับความทุกข์ได้แก่ หนึ่ง อริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค หลักธรรมนี้เปรียบเสมือนแผนที่นำทางในการพ้นทุกข์ โดยระบุถึงลักษณะของความทุกข์ สาเหตุของความทุกข์ การดับทุกข์ และหนทางสู่การดับทุกข์ สอง ไตรลักษณ์ คือธรรมทั้งปวงมีลักษณะสามประการ ได้แก่ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา การเข้าใจไตรลักษณ์จะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ อันเป็นที่มาของความทุกข์ สาม กรรม คือการกระทำที่มีเจตนาเป็นเครื่องปรุงแต่ง กรรมดีนำมาซึ่งผลดี กรรมชั่วก็นำมาซึ่งผลชั่ว การเข้าใจเรื่องกรรมช่วยให้เรามีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง และพร้อมที่จะเผชิญกับผลของกรรม สอง ความหมายและที่มา ส่องแสงแห่งปัญญาให้กระจ่าง อริยสัจสี่นั้น พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและประกาศสอนแก่โลกเป็นครั้งแรกในปฐมเทศนา หลังจากตรัสรู้ การเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ คือหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม ทุกข์ไม่ได้หมายถึงเพียงความเจ็บปวดทางกายเท่านั้น แต่รวมถึงความไม่สบายใจ ความไม่สมหวัง ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความเศร้าโศก เสียใจ ความโกรธ ความหงุดหงิด ความเบื่อหน่าย หรือแม้แต่ความสุขที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ล้วนเป็นทุกข์ทั้งสิ้น เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย สอง สมุทัย คือเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า คือตัณหา อันได้แก่ ความทะยานอยาก อยากได้ อยากเป็น และความอยากจะไม่เป็น ไม่อยากมี ไม่อยากได้ เมื่อเรามีความอยากแต่ไม่สมหวัง ก็เกิดความทุกข์ เมื่อสมหวังแล้วก็ยังคงมีความอยากต่อไปอีก หมุนเวียนไปไม่สิ้นสุด นอกจากตัณหาแล้ว กิเลสอื่นๆ เช่น โลภะ โทสะ โมหะ ก็เป็นรากเหง้าของความทุกข์เช่นกัน สอง นิโรธ คือความดับทุกข์ หรือภาวะที่ปราศจากทุกข์อย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็คือนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา การจะเข้าถึงนิโรธได้นั้น ต้องอาศัยการดับที่เหตุ คือ ดับตัณหาและกิเลสต่างๆ สาม มรรค คือหนทางแห่งการดับทุกข์ อันได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปด ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ การดำเนินชีวิตตามหนทางนี้อย่างสม่ำเสมอ จะนำพาไปสู่การดับทุกข์ได้ ส่วนไตรลักษณ์นั้น เป็นการอธิบายลักษณะที่แท้จริงของสรรพสิ่งในจักรวาล เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ยั่งยืน ย่อมทำให้เราลดการยึดติดถือมั่นลง เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราก็จะทุกข์น้อยลง เพราะเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้ว กรรมเป็นหลักธรรมที่อธิบายถึงผลของการกระทำ การกระทำใดๆที่ประกอบด้วยเจตนาย่อมส่งผลต่อผู้กระทำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในชาตินี้หรือชาติภพต่อไป การทำความดีย่อมได้รับผลดี การทำบาปย่อมได้รับผลบาป หลักธรรมนี้สอนให้เรามีความรับผิดชอบต่อตนเอง ไม่โทษผู้อื่นหรือโชคชะตาเพียงอย่างเดียว สาม การประยุกต์ใช้ นำธรรมะเข้าสู่ชีวิตประจำวัน เมื่อเราเข้าใจหลักธรรมพื้นฐานแล้ว เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับความทุกข์ ทุกข์ แทนที่จะปฏิเสธหรือหลีกหนีความทุกข์ ให้ลองมองมันอย่างตรงไปตรงมา ถามตัวเองว่า นี่คืออะไร ฉันกำลังรู้สึกอย่างไร การยอมรับความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่เป็นการที่เราไม่ต่อต้านมัน ทำให้เรามีสติที่จะพิจารณาถึงสาเหตุและหนทางแก้ไขต่อไป สอง ค้นหาสาเหตุแห่งทุกข์ สมุทัย เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ลองพิจารณาว่ามีตัณหาหรือกิเลสอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เราอยากได้อะไร เราไม่พอใจอะไร การตระหนักถึงตัณหาและความอยากของเราจะช่วยให้เราเห็นว่าต้นเหตุของความทุกข์นั้นส่วนใหญ่มาจากภายในตัวเราเอง การฝึกปล่อยวางความอยากที่ไม่จำเป็น หรือความอยากที่เกินพอดี จะช่วยลดการเกิดทุกข์ลงได้อย่างมหาศาล สอง การมองหาทางออกและการปล่อยวาง เป้าหมายของการพิจารณาความทุกข์ไม่ใช่การจมปลักอยู่กับมัน แต่คือการหาหนทางที่จะดับมัน การดับทุกข์ที่แท้จริง คือการดับที่ต้นเหตุ คือตัณหาและกิเลส การฝึกปล่อยวางความยึดติดถือมั่นในสิ่งต่างๆ จะช่วยให้เราเบาใจลงได้ แม้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอกได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนมุมมองและการตอบสนองของเราต่อสถานการณ์นั้นๆได้ การดำเนินชีวิตด้วยสติและปัญญา มรรค การฝึกฝนอริยมรรคมีองค์แปดในทุกขณะจิต คือการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญาและมีคุณธรรม สัมมาทิฏฐิ มองสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เช่น ความไม่เที่ยง การเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป สัมมาสังกัปปะ คิดแต่ในสิ่งที่ดีงาม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สัมมาวาจา พูดแต่คำจริง คำอ่อนหวาน คำที่เป็นประโยชน์ ไม่พูดส่อเสียด นินทา หรือคำหยาบ สัมมากัมมันตะ ทำแต่ในสิ่งที่ดีงาม ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ หรือประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพด้วยการงานที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สัมมาวายามะ เพียรละอกุศลกรรม เพียรทำกุศลกรรม รักษาจิตใจให้ผ่องใส สัมมาสติ ระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร คิดอะไร พูดอะไร รู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง สัมมาสมาธิ ฝึกจิตใจให้สงบ ตั้งมั่น ไม่วอกแวก การนำไตรลักษณ์มาใช้ คือการเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยง เมื่อสิ่งที่เราเคยรักเคยชอบจากไป ก็ยอมรับได้ง่ายขึ้น เมื่อสิ่งที่เราไม่ชอบเกิดขึ้น ก็รู้ว่ามันจะผ่านไปเช่นกัน การเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างแท้จริง จะช่วยลดความทุกข์จากการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงได้ เรื่องกรรมเป็นเครื่องเตือนใจให้เราประพฤติตนอยู่ในกรอบของศีลธรรม การกระทำใด ๆ ที่เราทำลงไป จะมีผลตามมาเสมอ การทำความดีแม้จะเล็กน้อย ก็จะส่งผลดีต่อเราในอนาคต การรับผิดชอบต่อผลของการกระทำของตนเองทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิตมากขึ้น สี่. ตัวอย่างจริง เรื่องเล่าจากชีวิตที่เข้าใจง่าย ลองนึกถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เมื่อเผชิญกับความผิดหวังในความสัมพันธ์ เราอาจจะรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง โกรธ เมื่อคนที่เรารัก คนที่เรารักษาไว้ กลับทอดทิ้งเรา หรือเปลี่ยนแปลงไป การยึดติดว่าเขาจะต้องรักฉันเสมอ คือตัณหา เมื่อความคาดหวังไม่เป็นจริง ก็เกิดทุกข์ การนำอริยสัจสี่มาพิจารณา เราจะเห็นว่า ทุกข์ คือความเสียใจ ความผิดหวัง สมุทัย คือความอยากให้ความสัมพันธ์คงอยู่ตลอดไป ความยึดติดในตัวบุคคล นิโรธ คือการปล่อยวางความคาดหวัง การยอมรับในความเป็นจริงว่า ความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงได้ มรรค คือการตั้งสติ ไม่ตำหนิทั้งตนเองและผู้อื่น พูดคุยด้วยความเข้าใจ หรือหากไม่อาจแก้ไขได้ ก็ยอมรับและก้าวต่อไปด้วยสติ เมื่อประสบปัญหาทางการเงิน ความกังวลใจ ความเครียดจากการที่เงินไม่พอใช้ หรือมีหนี้สิน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความทุกข์ ทุกข์ คือความกังวล ความเครียด สมุทัย คือความอยากได้ อยากมี อยากใช้จ่ายตามใจปรารถนา การใช้จ่ายเกินตัว การไม่วางแผนการเงิน นิโรธ คือการปล่อยวางความกังวลที่ไร้ประโยชน์ หันมาหาทางออกอย่างมีสติ มรรค คือการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ การทำงานอย่างเต็มที่ การประหยัดอดออม การใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น การขอคำปรึกษาจากผู้รู้ เมื่อเจ็บป่วย ความเจ็บปวดทางกาย หรือความไม่สบายใจจากการเจ็บป่วย ทุกข์ คือความเจ็บปวดทางกาย ความอ่อนแอ สมุทัย คือความยึดติดในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ความกลัวว่าจะต้องตาย นิโรธ คือการยอมรับความเจ็บป่วยตามสภาพ การดูแลตนเองอย่างดีที่สุดตามกำลัง โดยไม่หลงไปกับความกลัว มรรค คือการดูแลรักษาสุขภาพให้ดีตั้งแต่แรก การปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ การทำจิตใจให้สงบ ไม่หดหู่ ทุกครั้งที่เราเผชิญปัญหาใดๆ ลองนำหลักอริยสัจสี่มาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม และมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้ถูกต้อง ห้า ข้อคิดและการปฏิบัติ ก้าวเดินสู่ความสงบที่แท้จริง การเรียนรู้วิธีรับมือกับความทุกข์ ไม่ใช่การหาทางที่จะให้ความทุกข์หายไปโดยสิ้นเชิง เพราะตราบใดที่เรายังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร ตราบนั้นก็ยังต้องพบเจอความทุกข์เป็นธรรมดา แต่การเรียนรู้นี้คือการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง มีสติ มีปัญญา สามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้อย่างไม่หวั่นไหว ไม่หลงระเริงไปกับอารมณ์ด้านลบ และสามารถคลี่คลายปัญหานั้นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นจากการสังเกต สังเกตความรู้สึกนึกคิดของตนเองเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ตัดสิน ฝึกเจริญสติ การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ และมีโอกาสที่จะเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ฝึกการปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง ความยึดติดในสิ่งต่างๆ เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ หมั่นทบทวนหลักธรรม นำหลักธรรมที่ได้เรียนรู้มาทบทวนอยู่เสมอ อาจจะจดบันทึกหรือสนทนากับผู้รู้ เพื่อให้ความเข้าใจนั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้น สร้างกุศลกรรม การทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปัน จะช่วยสร้างบุญบารมี และทำให้จิตใจผ่องใส พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ความทุกข์เป็นเหมือนเงาที่ติดตามเราไปทุกหนแห่ง แต่หากเรามีแสงสว่างแห่งธรรมนำทาง เราก็จะสามารถเดินฝ่าความมืดมิดนั้นไปได้อย่างมั่นคง ความสงบสุขที่แท้จริง หาได้จากการจัดการที่ใจของเราเอง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว ขอให้ทุกท่านจงมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต สามารถรับมือกับความทุกข์ได้อย่างชาญฉลาด และเข้าถึงความสุขความสงบที่ยั่งยืนตามสมควรแก่กำลังแห่งการปฏิบัติของท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ